แม่แม่ได้เหรอใช่ใช่ใช่
ดูดู
เอ้ามันจะตกมันตกมันตก
เอามาใส่คุน ระวังมากันระวังกันแล้วแพ้
เสียงเหมือนอีกา
ข้าวเป็ดอาหารมัน เดี๋ยวมอน มือทำไม
จ๋ายายยายตกปลาให้หนูกินนะลูก เห็นไหมยายได้หนึ่งตัวแล้ว
เบ็ดก็พิลึกคันเบ็ด คันใหญ่เบ้อเลย
บัก บักปานละหานตัวนี้
อืม
เอาละครับกำลังตอด เอาละครับกำลังตอดแล้วตอนนี้
ลุดเลยไปจ้ะ ไม่ใช่ลุด มันต้องเบ็ดเนาะ มันก็ซิดลงน้ำพกบอเนาะให้ปลากินเนาะ ล้างลงน้ำพุ่นนะ โอ้โหโอ้ปัก ปักมือ
แต้มที่สองมาแล้ว นู่นดูคนนู้น จะมานไหม
ลงไปใจมันมุนเฮ็ดอยากแพ้เป็นบ้า เอาลงแล้วมันตอดดึงไปยังดึงขึ้นเบ็ดมันไม่ต้องหมุน
ให้มันไหลไปก้อนหนา
ตอดแล้ว
ตอดดักเนี่ยให้มันดึงสายเข้าไปก้อนยาวขึ้นโอ้ยแพ้นี่
ยังยัง ข้าวหลุดไปแล้วหนึ่ง
แม่แพ้ได้เหรอใช่ใช่ใช่
ดูดู
เอ้ามันจะตกมันตกมันตก
เอามาใส่คุน
แล้วมันจะออกไงวันนี้
นี่เดี๋ยวออกให้